อะไร
แต่งตัวสวยไปไหนเนี่ย
ใช่แม่จะไปไหนแม่จะออกไปไหน
รับงานเขาไว้สิ
รับงานอะไร
รับงานกับใคร
อะไรของพวกเธอเนี่ยมันนั่งจ้องคิดนะอะไร
ก็นั่งจ้องนะดิเข้ามาบ้านมาแต่งตัวอย่างนี้แล้วจะรับงานอะไรไม่เข้าใจ
รับงานชงเหล้าเขาไว้
ฮะ
พี่เมย์หาไว้ จ๊ะเอสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแม่ปุ้มนะจ๊ะ
ตามคำเรียกร้องเลยนะคะสำหรับคนที่บอกว่าอยากให้แม่ปุ้มนะจ๊ะ
แกล้งพี่เบสกับป๊าบ้าง
หลังจากที่โดนเขาสองคนแกล้งมาโดยตลอดใช่ปะ
วันนี้ก็มีโอกาสแล้วเพราะปกติไม่ค่อยมีโอกาสใช่ไหม <laughs> วันนี้ก็เลยแบบได้โอกาสแล้วจ้าเพราะว่าอีสองพ่อลูกนั้นอะ
ลูกไปเตะบอลส่วนพ่อไปวิ่งออกกำลังเพื่อที่จะเข้าฟิตเนสนะทุกคน
แม่อยู่บ้านคนเดียวก็เลยสบโอกาส ไม่พูดเยอะดีกว่าวันนี้ก็จะมาแกล้ง จะแกล้งแบบว่าไปรับงานชงเหล้าอะไรแบบนี้ประมาณว่ารับงาน PR อะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวแกล้งแต่งตัวแบบว่าวับวับแวมแวมอะไรอย่างนี้แล้วก็รออีกสองพ่อลูกนั้นกลับมา
เดี๋ยวเราจะมารอดู reaction ของสองคนนั้นกันว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงนะทุกคนมันจะ
ให้ไปไหมจะบ่นไหมจะพูดอะไรไหมอะไรแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วอะปุ้มอะเป็นแดนเซอร์มาก่อนใช่ไหมแต่ว่าแม็กอะตั้งแต่คบกับแม็กมาก็ไม่ให้เต้นไม่ให้อะไรเลยอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าไม่เคยรับงานแบบไปชงเหล้าหรือว่าไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวจะเอามาแกล้งอยากรู้ว่าเขาจะมีอาการยังไงทั้งพ่อทั้งลูกมาเลยนะทุกคนไม่พูดเยอะเดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะทำให้แล้วนะสำหรับคนที่อยากดูเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวจะเอาชุดมาให้ดูว่ามันเลิศมันปัวมันปังขนาดไหน อยากเห็นชุดแม่หรือยังอยากเห็นเปล่า ป่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงมาหลับตา1 2 3
เวรกรรมไผนอสิได้อีลาไปเป็นพันระยารูปหลังผู้ขายยามเมา
เสร็จแล้วเป็นไง
No.
การพร้อมแล้วค่ะพี่แวว มีใครเคยดูบ้างหลงไฟรับบทเป็นก้านแก้วค่ะโอเคลุคก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวยืนให้ดู ก็จะมีแหวกนิดนึงตรึงขัดใจลูกขัดใจผัวไปเลยจ้าอ๋อ ขาดอะไรอีกนะปากซีดไปหรือเปล่าแก้มแดงพอหรือยัง ตางอนหรือยังนะ เดี๋ยวปัดเพิ่มนิดนึงแก้มไม่แดงไม่มีแรงเดิน พร้อมแล้วค่ะเสียขา มารับได้เลยนะคะ กี่โมงแล้วเนี่ยอุ้ยจะทุ่มแล้วสองคนนั้นจะกลับมาแล้วแต่ว่าก่อนจะไปชมคลิปนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะไปละ ตอนนี้เราก็แค่รออย่างเดียวตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งและใกล้กลับแล้วแหละทุกคนเพราะว่าสองคนนี้มันจะกลับเวลานี้ประจำนะ ไม่ใช่ <laughs> อยากจะเห็นหน้าตอนที่แบบว่าเปิดประตูเข้ามาแบบ เจอนางฟ้านั่งอยู่อยากจะรู้ว่ามันจะทำหน้ายังไงนะจ๊ะ เติมลิปแป๊บปากซีดละเดี๋ยวเสียไม่ปลื้มต้องแบบปากอวบอิ่มอมชมพูเข้าไว้เดี๋ยวป่าไม่ปลื้มนะคะ แบบ มันมาแล้วทุกคน
หัวใจที่ยังว่าง โอ้
อะไร
แต่งตัวสวยไปไหนเนี่ย
ใช่แม่จะไปไหนแม่จะออกไปไหน
รับงานเขาไว้สิ
รับงานอะไร
รับงานกับใคร
อะไรของพวกเธอเนี่ยมันนั่งจ้องคิดนะอะไร
ก็นั่งจ้องนะดิเข้ามาบ้านมาแต่งตัวอย่างนี้แล้วจะรับงานอะไรไม่เข้าใจ
รับงานชงเหล้าเขาไว้
ฮะ
พี่เมย์หาไว้
ไอ้แยะพี่เมย์แยะ
แล้วไปทำไม มันมืดแล้วนะอันตราย
เอาก็เขา
แล้วรับอะไรใครให้ไปอะไรไม่เข้าใจ
ใช่ไปกับใครใครมารับ
ไปกับป้าเมย์โอ้โหเหมือนเดิมเลยอีกแล้วนะพี่เมย์เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปทำไม
ทำไมอะไรล่ะเราไปได้ไงแล้วไม่เห็นบอกไม่เห็นกล่าวไม่เห็นอะไรไม่เข้าใจ
เอาก็เห็นว่ามันเป็นงานพวกกันไม่ได้เป็นไรโล
ใช่ โอเล่
เอาแล้วมันเป็นงานชงเหล้าไม่ใช่งานแดนเซอร์
ไม่ได้ไปทำไมตอนนี้มันมืดแล้วนะเนี่ย
เอาก็มันมีงานกลางคืนมันก็ต้องไปตอนกลางคืนสิ
แล้วจะไปทำไม
ก็รับงานเขาไว้แล้ว
ไม่ต้องไปหรอก
แล้วรับงานอะไรทำไมไม่บอกไม่กล่าวไม่อะไร
ใช่
ก็บอกแล้วที่เธอให้จะให้ไปไหมล่ะ
ไม่ให้ไปอยู่แล้ว
อ้าว
ใช่จะไปทำไมไม่มีใครให้ไปเลย
มันก็ต้อง แอบไง
แอบโอ้โหจะทำ
แอบทำไมอ่ะ
ไม่ใช่แอบก็ไม่ใช่ว่าแอบหรอกก็คือแบบว่าพอถึงเวลาก็ไปเลยก็แค่นั้น
อะไร ทำอะไรก็คิดถึงกันบ้างสิไม่ใช่ว่าไม่แล้วไม่อย่างเป็นงานชงเหล้า
ก็ไม่
แม่มันเดินไปเนี่ยจะปืดปืดปืดแล้วเขาก็ปืดปาดปาด
เป็นไรหรอก
ใช่ผู้ชายมือไวหรือเปล่า
โอ้โห
เบสเองยังเด็กอยู่เองจะไปรู้เรื่องอะไรมันก็ไม่ได้ว่าจะมือไวกัน
มันไม่จำเป็นต้องเด็กหรืออะไรหรอกใครก็รู้
เนี่ยมันบรรจุอยู่ในนี้หมดแล้ว
บรรจุคืออะไรเอาเองมือไวเหรอ
ไม่ใช่
เองเป็นคนมือไวเหรอเป็นคนที่ใส่แบบนั้นเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ต้องไปหรอกไม่ให้ไปหรอก
จะไม่ให้ไปได้ยังไง
ก็ไม่ให้ไปนี่แหละ
ก็รับงานของไว้แล้วเธออย่ามา
ก็ยกเลิกก็ได้หรอกบอกพี่เมย์ก็ได้หรอกรอบที่แล้วอ่ะพี่เมย์ก็พาไปบอกว่าเป็นงานแดนเซอร์สุดท้ายเป็นงานชงเหล้าเป็นไงล่ะทะเลาะ
ใช่
มันก็ไม่ใช่มาส่งมันก็ไม่ใช่มาชงหรอกมันจะไม่ทะเลาะกันเลยเว้ยถ้าเธอแบบว่าเข้าใจอย่าเธอมานั่งแบบ
กันแทบตาย ฉันน่ะเข้าใจคนที่ทำอาชีพนี้
เธอมีปัญหาของเธอเองไม่ใช่ปัญหาของฉัน
ก็เอาอันนี้มันเมียฉันฉันไม่ชอบไม่ทำอะไรแบบนี
เอาไม่เป็นไรหร้อกนี่นัดเขาไว้แล้วมันจะถึงเวลาแล้ว
ไม่ไปหรอกโอ้
ไม่ต้องไปหรอก
เนี่ยเดี๋ยวเขาเข้ามารับแล้วเนี่ยพี่ของมารับแล้วเนี่ย
ที่ไหน
เสียเขามารอรับแล้วเนี่ย
เสียกูจะถีบให้นะ
เอาจะมาถีบทำไมเธอ
รับงานแล้วเนี่ยดูทรงก็รู้แล้วรับงานพี่เมย์แต่เสียมารับกูจะเตะให้นะเดี๋ยว
เอานิสัยไม่ดีก็คนไปทำงาน
ใครกันแน่ที่ไม่ดี
คนไปทำงาน
เดี๋ยวเจอทอดรถปลาคอยดู
ไม่ต้องมาเสริมกันเลย
ได้
ไม่ต้องไปมาจะด่าให้เสียเสือหัวควยอะไรเนี่ย
ใช่
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็โทรมา
ก็มาดิ
ลงรถมานอนเลยอะนอนเลือดกบปากอะ
โอ้ยอย่าทำเองก็อย่าเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าทำตัวนักเลงมันเป็นเรื่องของคนโตเขาไม่ได้
แล้วไม่จะไปทำไม
แต่งตัวแต่งอะไร
เอ้าก็ชงเหล้าเธอจะให้ใส่
ไม่ต้องไปหรอกโอ้ยอย่ามาพูดมาก
ชงเหล้าจะให้ใส่ชุดแม่ชีไปหรือไงโอ้
ใช่
มีลูกแล้วมี
ก็
เออ
ผัวแล้ว
มีลูกลูกก็โตแล้วผัวก็มีแล้วมีแล้วก็ทำไมก็ทำงานได้ทำงาน
นี่
แล้วยังจะมาให้เขามาจับนู่นจับนี่ยังไงล่ะ
หาเงินได้ เอาแล้วฉันบอกเธอเหรอว่าฉันจะไปให้เขาจับให้เขาจับป้าฮะฉันบอกเขาเหรอฉันจะไปเดินสายให้เขาจับเลย
ไม่ เธอไม่ต้องให้ใครจับเลยเขาจับเองเลยเธอไม่ต้องไปบอกใครเลย
เนี่ยฉันไม่ได้ไปเดินแอนจับเลยค่ะพี่ขาจับเลยค่ะฉันไม่ได้ไปเดินทำดีซะหน่อย
และยิ่งเธอไม่ใช่คนระมัดระวังตัวด้วยเวลาเสิร์ฟโอ้ยไม่จำเป็นต้องใครรู้หรอกฉัน
เธอรู้ได้ไง เธอจะมาว่าฉันไม่ระมัดระวังตัวได้ไงเธอไม่เคยเห็นเวลาฉันทำงานด้วยซ้ำไม่มี
ใช่
เธอน่ะผู้ชายรู้ๆอยู่คนมันฉันก็เป็นผู้ชายฉันกินเหล้าเหมือนกันฉันก็รู้ว่าเวลาจ้างเด็กเอ็นมาเนี่ยมันเป็นยังไงไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้
ใครได้ อ่ะ เนี่ยมันเอามาตรฐานตัวเองมาเป็นที่ตั้งที่วัดไงเพราะว่าคนทุกคนเขาไม่ได้จะเหมือนเธอทุกคนนะที่จะแบบจะ
อุ้ย 80%
มาเป็นมือประมงปลาหมึกอะเขาก็ไม่ได้เป็นกันทุกคนค่ะอย่าเอามาตรฐานตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะคนที่เขาดีๆเขาก็มีแล้วตัวฉันน่ะฉันก็
ก็รู้ว่าคนที่ดีก็มีแต่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเธอจะต้องไปรับงานให้มันเสี่ยงเพื่ออะไร
ทำไมฉันจะเสี่ยงฉันเสี่ยงเพื่ออะไร
ก็ไม่ได้ไม่ให้ไปหรอก
ฉันไม่ได้เสี่ยงนะ
เดี๋ยวคนมันจะไปมันก็พูดอะไรมันก็พูดไป
ก็จริงอ่ะเพราะฉันเวลาฉันไปทำงานฉันก็ไม่เคยแบบว่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอยู่แล้วไม่เคยเสี่ยงแบบ
เธอทำงานแดนเซอร์
เอาก็ฉันทำงานแดนเซอร์ไง
แต่เธอไม่ได้รับเด็กเอ็นเนี่ย
เอามันไม่ได้เกี่ยวกันฉันทำงาน
ใช่ มันเกี่ยว
หยุดเดี๋ยวหยุด
ไม่
ไม่ต้องฉันทำอยู่แดนเซอร์หรืออะไรก็ช่างมันก็อยู่ฉันอยู่ทำมาตั้งกี่สิบปีแล้ว
แล้วจะ ไป แล้วมันแดนเซอร์นี่
เอาแดนเซอร์มันอยู่บนเวทีมือมันก็ขวักไขว่ได้เหมือนกันฉันก็ปกป้องตัวเองได้มาตลอด
ก็ ฉันไม่ได้พูดถึงแดนเซอร์ฉันพูดถึงเด็กชงเหล้า
ก็นั่นแหละมันก็ป้องกันตัวเองได้ตลอด
เธอจะมาเปรียบเทียบอะไรว่าแดนเซอร์มันอยู่ข้างบนจับใช่มันจะไปถึงอยู่แล้ว
เอานี่เธอก็ฟังสิเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เทคนิคการป้องกันตัว
มันคนละงานกันงานแดนเซอร์กับงานชงเหล้ามันคนละอันกันเธอจะมารวมกันนะ
ไม่ได้
เนี่ย
คนมันจะไปจะมารวมกันอย่างนี้ไม่ได้นะปุ้ม
รวม กำลังอธิบายเธอก็หัดฟังก่อนอย่าเพิ่งมาเถียงเลยปะกำลังจะบอกว่า
ไม่ให้ไปไม่ต้องอธิบายแล้วนะไม่ต้องไปหรอก
ไป
ไป
ไม่ไป
จะไป รับงานไว้แล้ว
ใช่ไม่ไป
เพราะว่าเป็นคนที่
โหวต ประชาธิปไตยสองเสียงไม่ไป
ไม่ มีประชาธิปไตยอะไรทั้งนั้น
มีบ้านนี้มีประชาธิปไตย
ถ้าอยากไปก็ไป
สิทธิเอกฉันท์เป็นของเมียเท่านั้นเป็นของแม่
ถ้าอยากไปก็ไปไปแล้วไม่ต้องกลับมาฉันเลี้ยงได้ลูกอ่ะ
อ้าวลูกฉัน
ไปเลยไปไม่ต้องกลับมาไม่ต้องคุยกันไม่ต้องมาอะไรทั้งนั้นน่ะ
โก้
ไม่ต้องพูดเลยไม่เมื่อพูดอะไรห้ามอะไรก็ไม่ฟังอยากจะไปอย่างเดียวไปแม่งไปหาเสียเลยไปเถอะ
เสียโป้อะ
ไม่รู้เป็นโรคอะไร
เสียโป้อะไรไม่ใช่เสียโป้
เปลี่ยนใหม่อีกอะ
ลูกเลี้ยงเองได้ไม่ต้องบอกสนใจหรอกไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปรับ
เธอเหม็น คนเรา
งานอะไรแล้วตัวเองก็เป็นใครเขาก็รู้จักโหแล้วไปทำงานอย่างนั้นมันก็ไม่
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเธอรู้ว่าใคร
มันเสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูล
โอ้โหเบสแม่ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดี
นี่มันชงเหล้านะ
เอาชงเหล้ามันเป็นงานไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่แต่ไม่ให้แม่ไปเข้าใจไหม
เป็นเพราะอะไรถึงไม่ให้แม่ไปเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเลยทำไม
โอ้ดูนี่มันกี่ทุ่มแล้ว
ก็เดี๋ยวแม่ก็กลับแม่ไปชงเหล้าแค่
ไปทำกับข้าวนู่น
เออทำกับข้าวดีกว่า
กับข้าวอะไรก็ไปซื้อกินกันส
ขนาดยืนิยันคำบอกว่าจะไปก็ไปไม่ต้องกลับมายังจะไปอยู่เลยรู้แม่
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปเลย
ไปแล้ว
อยากไปก็ไปเถอะน่ารำคาญ
ทำข้าวกินก่อนสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าพาไปซื้อข้างนอก
โอเค
ปล่อยแม่งไปเถอะอยากจะไปก็ไป
เป็นอะไรจะเป็นจะตายกันเลยแค่จะไปทำงานหาเงินแค่นี้มันผิดมากหรือไง
จะพูดมากอะไรไหนจะไปก็ไปเถอะ
ไปแล้วเบื่ออารมณ์เสียอารมณ์
ไปก็ไปเถอะน่ารำคาญ
มีอารมณ์จะไปและคาน
รำคาญเหมือนกันแหละ
รำคาญ
เอาข้าวเลยนะ
รำคาญ
เอาข้าวเลย
ไปเลยไปก็ไปดิ
คานมาก
ไม่รู้เป็นโรคอะไร
โอ้ย
มันไม่จำเป็นจะต้อง
รำคาญที่สุด
คิดอะไรมากมายหรอกของพวกเนี้ย ไม่ต้อง
ทำอะไร
ไม่ขำไม่สนุก
ทำมาเป็นบ่นได้เลยทำไมก็คนจะไปทำงานหาเงินจะต้องมาพูดมาบ่นทำไมวะบ่นเป็นหมีกินผึ้งกันเลยทั้งผัวทั้งลูกเลยเสียลมไม่ไปและแคนเซิลเสียก่อน ฮัลโหล
ถึงเป็นเรื่องเล่นก็ไม่ตลก
เสียคะพอดีไปไม่ได้แล้วนะคะเสียผัวไม่ให้ไปค่ะแล้วลูกก็ไม่ให้ไปด้วย
เดี๋ยวจะโดน
มันนั่งบ่นเป็นหมีกินผึ้งกันเลยนะคะเสียเดี๋ยววันหลังเราค่อยเจอกันนะคะโอเคค่ะเสียทิพย์ค่ะ
เดี๋ยวเสียทิปได้
ค่ะเสียทิพย์เจอกันวันหลังนะคะ
ไม่ต้อง
บ๊ายบายค่ะ เอาแล้วมาเปิดทำไมล่ะคะให้ดูห้ามมายุ่งของของฉัน
เงินก็มีไม่กี่สิบบาทเอง
ก็อย่างที่เห็นไม่มีสิทธิ์หมดสิทธิ์
ประชาธิปไตย
โอเค
ไม่ต้องสนเจน
แค่นี้แหละแค่นี้แหละที่อยากจะให้รู้หัวบ้านไหนเป็นแบบบ้านนี้บ้าง
มันเป็นหมดทุกคนเนี่ย
ไม่เห็นจะมีอะไรที่จะต้องแบบมานั่งหึงหวงเลยนั่นแหละก็ลูกก็มีแล้วโตแล้วเลยนั่นแหละ
ไม่เกี่ยวหรอกว่าลูกมีหรือไม่มีอ่ะมันคือไม่ให้ไปก็ไม่ให้ไป
โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ รำคาญ